โอ้เหี้ย เข้าเข้าค่ายกล
อืม
เอาไอ้สกายกันหนึ่งหนึ่ง หมดเลย ไอ้สกายกับหนึ่งหนึ่งนี่หว่าที่เราเจอคุณ canon เก็บเลยผมเก็บแค่ ผมเก็บแค่ของค้าอย่างเดียวพอ ผมเคลียร์ศพให้คุณหมด ขับเคลื่อนด้วยแรงเคจังหวะนี้
เกาะล็อก ของทุกเม็ดเลย
ผมไปฝั่งนู้นนะ ตุยเลยวะ ครับ มนุษย์ ผมทิ้งปืนให้เป็นคนเบียร์
ไม่เป็นไร พอดูแล้วโปรนี่ไม่ซีเรียสหรอกแต่ถ้าถ้าไม่ใช่โปรอะน่าจะเครียดอยู่ ขึ้นมาไม่เห็น
มันขึ้นมาเงียบๆมันวิ่งตรงดิ่งมาเลย
ไอ้โปรไม่
โอเคงั้นโปรก็หมดแล้วจังหวะนี้เราก็ต้องลุย
เห็นปืนแล้วไม่งยังใส่เลยอะ โอเคครับนั่นเดี๋ยวผมพักก่อนมาเลยครับแป๊บแป๊บ งานต่อ เดียวมาช่วงนี้มาแป๊บเดียวก่อน เดี๋ยวเจอกันครับผม
เยอะครับ เหลืออะไรบ้างเนี่ยข้างนอก เอาสามขอละกัน เอาสามละกัน นี่ไงผมจะไปเปิดบัตรด้วยนี่ไง ไม่ไม่เดี๋ยวผมไปเปิดอีกทีไปเปิดเอาของรอบมาเลย เสียงมาวะไม่เสียงหรอกมั้ง ไปไปไปแต่ตีเซนทานั่นเหลือตัวเดียวแน่นอนโดนโปรยิงตายหมด ถ้าตายมาก็ก็แค่ก็แค่ไม่ต้องทำก็แค่ไปอย่างอื่นแทน รีบไปรีบมาดีกว่า ไม่น่าใช่นะอันนั้นไม่มีตัวเดียวอะผมก็เห็นเหมือนกันในตอนนั้นอะ มันมีกระมันมีกระเป๋าถังบรรจุควันปะล่ะ อ่าโอเคคนละตัว ปัดโป่งอยู่ฮะเปิดกล่องแล้วครับเปิดห้องแล้วครับ โอเคครับหนึ่งแสนครับ ใช่ฮะ เกาะสีธรรมดา ดีมอาร์ม่วง โอ้โหกำชิบหายดิอาถือเล่นได้เลยเนี่ย ไม่น่าทันว่ะ ไม่ทันแล้วผมว่าต้องวิ่งเลยนะไปเลย เบื่อวะเอ้ยอะไรวะ ไม่ทันไม่ทันผมเข้าเกมไม่ทัน อืมเข้าเกมไม่ทัน เนี่ยมันค้างหาอะไรวะ เซ็ง